โอเค อัดคลิปไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวกันลืม เมื่อเช้านะครับผมมีการพูดคุยเกี่ยวกับในเรื่องของ การทำผลิตภัณฑ์ให้ปราศจากเชื้อในเครื่องมือแพทย์นะครับผมในฐานะของโรงงานผู้ผลิต นะครับผมเราจะพิจารณายังไงนะครับผมเมื่อเช้า พี่สิงห์ก็เลยได้ให้คำแนะนำไปนะครับผม ในเรื่องของผู้ประกอบการนะครับผมผู้ประกอบการจะต้องเข้าใจก่อนแล้ว ต้องเข้าใจก่อนผลิตภัณฑ์เราอะครับผมต้องการที่จะทำให้ปราศจากเชื้อไหมนะครับผม ต้องการทำให้ปราศจากเชื้อไหม sterile หรือว่า non sterile นะครับผมถ้าสมมติว่า non sterile ในกรณีที่เครื่องไม้เครื่องมือนะครับผมที่จำเป็นจะต้อง อทำให้ปราศจากเชื้อนะครับผม ก่อนใช้งานกับคนไข้ นั่นนั่นหมายความว่านะครับผมในตัวฝั่งที่เป็น manufacturer เองนะครับผมก็ต้องเขียนในเรื่องของ instruction for use หรือวัตถุประสงค์การใช้งานนะครับผมหรือว่าก่อนการใช้งานว่า แนะนำแนะนำให้ทำการ sterile ก่อนการใช้งาน อาจจะด้วย อี โอ หรือว่าด้วย steaming นะครับผมอันนี้จะจบใน part ของการทำ ในกรณีที่ผลิตเครื่องมือแล้วเป็น non sterile พอเป็น non sterile ปุ๊บนะครับผมเวลาที่เราจดแจ้งกับหน่วยงานรัฐนะครับผมเราก็จะต้องจดแจ้งโดยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ไม่ได้ทำการปราศจากเชื้อนะครับผมและใบ cert ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้า ก็จะไม่ประยุกต์ใช้ในเรื่องของข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องกับการทำให้ปราศจากเชื้อและปลอดเชื้อ นะครับผมอันนี้ในฝั่งของที่เป็น non sterile นะครับผมทีนี้ในฝั่งของตัว sterile นะครับผมถ้าเราเป็น manufacturer ที่ต้องทำผลิตภัณฑ์ให้ sterile นั่นหมายความว่านะครับผมเราก็ต้องทำผลิตภัณฑ์ให้ sterile โดยนะครับผมอาจจะเป็น อี โอ หรือว่า Steam นะครับผมทีนี้นะครับผมจะ อี โอ หรือว่า Steam เราก็ต้องพิจารณาไปจนถึงในเรื่องของ specification ของ raw material นะครับผมไม่ว่าจะเป็น พี วี ซี เองหรือว่าเป็น polypropylene หรือว่าเป็น polyethylene นะครับผมอันนี้ก็ จากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการควบคุมคุณภาพ นะครับทีนี้เมื่อเข้าสู่เมื่อในเรื่องของว่าผลิตภัณฑ์เราเป็น sterile แล้ว สิ่งที่จะตามมาก็คือในเรื่องของ environment นะครับผม environment ก็ว่าจะเป็นว่าจะเป็นเรื่องถ้าทำ steam ก็ต้องทำเป็นห้อง อ่านะครับผมมี area clean room อะไรก็ว่าไปนะครับผมในกรณีที่ อี โอ นะครับก็จะต้องไปทำเป็นห้องเช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของการวัดแล้วเข้าสู่กระบวนการ คิว ซี ผลในเรื่องของ chemical indicator biological biological indicator ต่อไปนะครับผมอันนี้ก็เป็น อัดไว้กันลืมแล้วก็เผื่อมีประโยชน์ต่อต่อทุกคนนะครับผมที่รับชมในเรื่องของการทำความเข้าใจเกี่ยวกับ การเป็นผู้ผลิต นะครับผมเครื่องมือที่ปราศจากเชื้อ และไม่ปราศจากเชื้อ โดยผู้ประกอบการสามารถจะเลือกทำได้นะครับผมก็ต้องพิจารณาถึงผลกระทบอื่นๆตามมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ register เองการขึ้นทะเบียนกับของรัฐ ในเรื่องของใบ cert นะครับผมโอเคครับ อันนี้ก็เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย